ก็สวัสดีชาว TikTok ทุกๆคนเนาะ อยากจะมาชี้แจงในเรื่องของ เวลาแล้วก็เวลาในการ stream แล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการ stream ด้วย นะ วันนี้ก็จะมายืนยันแล้วว่าเราจะ stream บน Mixer นะ ไม่ใช่ Twitter ก็ขอให้ทุกคนนะติดตาม channel นี้ไปก่อน ไอ้ที่ชื่อว่า MREarthza แล้วมันมีรูปโปรไฟล์อย่างเงี้ย จะ stream เกมอะไรบ้างก็หลายๆเกม ส่วนใหญ่จะเป็น Roblox หรือไม่ก็ osu หรือไม่ก็เกมต่างๆนานาที่ตัวเองมี หรือได้มาตอนที่เขาแจกฟรีอะนะใน Steam หรือไม่ก็ใน Epic Game Store แล้วก็ส่วนในเรื่องของเวลาในการ stream เราว่างตอนประมาณเที่ยง บ่ายหนึ่งบ่ายสอง นะ ถ้าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวค่อย ดู stream ภายในวันหลังก็ได้ แต่เราจะ stream เสมอ ขอแค่ให้ทุกคนติดตาม channel ของเราก่อน นะ เดี๋ยวมันเตือนเองถ้าเรา stream ตอนไหน และขอสัญญาว่าจะ stream แน่นอนนะ อดใจรออีกนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวต้อง test อะไรด้วย test ทั้งไมค์แล้วก็ test ทั้ง ความเสถียรของการ stream มัน lag ไหม มันลื่นไหม หรือว่า มันกระตุกไหมอะไรประมาณนี้ นะ ขอบคุณครับที่ ติดตาม channel ผมมาก่อนนะ ใน TikTok ติดตามผมด้วยใน Mixer ถ้าอยากจะดูผมเล่นเกมต่างๆ นานา นะฮะ ไปละ บ๊ายบาย See you on Mixer.